โอเคครับก็สวัสดีชาวฟรีไฟชาวฟีฟ่าชาวกระทาชาวบีบีชาวเบเบ้ชาวเรนที่กันนะครับก็สวัสดี
เริ่ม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 
โอ้โหยับเลย
ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ก็ไม่ได้ก๊อปใครมาเลยนะครับคำพวกนี้นะครับ ก็อยู่กับช่อง HiwTinCh นั่นเองครับ วันนี้จะมาเล่นกับ ไอ คิว แล้วก็duchannel master กันนะครับ อืม มากดเลยน้องๆ ทักทายกันหน่อยทุกคน
เอ้า โอ้ไม่ทักไม่ให้กูทักทายเลยโอ้ยอดเลย
ก็ทักทายเลยทักทายเลย
อ้าวสวัสดีครับแล้วผมก็ฝากติดตาม stream ด้วยนะผม stream ตอนสองทุ่มถึงสี่ทุ่มนะ
ลงพรุ่งนี้ <laughs> ไอคิวไปไหนน่ะ
อยู่นี่แหละ
อืมอร่อย
เราจะเราจะ เราจะอ่อนให้ประมาณสามตานะตาสุดท้ายค่อยเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีงี้ไม่ไม่ได้ไม่ได้บีบนี่หว่าเฮ้ยอ่อนให้หรือเปล่าอ่อนให้หรือเปล่า
ยืนนิ่งๆถึงตาที่สามดิ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยผู้หญิงผู้หญิงผู้
เฮ้ย
อ่า
หญิง สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้ยสาวสาวสาวอย่าเพิ่ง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 อ่อนอย่าเพิ่งอ่อนโชว์สาวหน่อยโชว์สาวหน่อย
สวัสดีครับ โชว์สาวโชว์สาวสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมแบกเอง
หัวใจไปหน่อยโอ้ไม่รับหัวใจกูเลยอย่างชอบเลยว่ะ
เอ้ากูฟ้องเมียมึงแน่กูฟ้องเมียมึงแน่
<laughs> ใจเย็นใจเย็นครับพี่ใจเย็น
เอ๊ะเมียเทพซ่าใครอ่ะเมียเทพซ่าคือใครเนาะไอคิว
นั่นแฟนเก่าครับนั่นแฟนเก่า
ใช่อัพเปล่าเนาะไอคิวอุ้ยอุ้ยผู้หญิงโดนยิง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 
โอ้แล้วแชทแคนทำอะไรตอนนี้ไอ้ยใครใครใครยิงชูกูใครยิงชูกูไอ้สัส
ใครยิงเมียกูใครยิงเมียกู
อ่าไปแล้วครับจังหวะนี้ร้านกูเฉยเลยเราจะมาดูฝีมืออย่างห่างอย่างห่วงขึ้นได้ชัดเลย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 
ใครยิงเมียกูใครยิงเมียกู
นี่ไงตุ้ยตุ้ยตุ้ยสวยครับผมโอ้กูไม่ได้ช่วยเฮียอะไรเลย
อ้าว ไอคิวชื่ออะไรวะ เอาไอคิวไปเปิดไมค์ในเนี่ย ไอคิวอย่าเปิดไมค์ในเกมดิเออเปิดไมค์ก็ได้เปิดคุยคุยกับสาวคุยกับสาว
คุยสาวเลยคุยสาวเลยกูไม่คุยอ่ะกูมีเมีย
อือหือไม่คุย
โอ้ไอเออ ไม่ไม่คุยเดียวไม่คุยเดียว
ไม่คุยดีแล้ว
เออไม่คุยเดียว
ได้ได้
เมียเทพซ่าคือใครอ่ะเทพซ่าคือใครอ่ะ เทพซ่าคือใครเมียเทพซ่าคือใคร
อ่า ยังไม่ได้เอายังไม่ได้ยศออกเลยครับผมก็เดี๋ยวเอายศออกให้เนาะ
อะไรคุยในนี้ไม่ได้คุย
เดี๋ยวผมช้าเลยแล้วกัน
สเต็ปสเต็ปสเต็ป
โค้ผมด้วย โค้ผมด้วย
อุ้ย
Two thousand years later.
คลิปอยู่
โอ้ยนอนยิงด้วย
เออทำคลิปอยู่ไหม โอ้ไอคิวเซแซ่เป็นคนดี
นู่นนู่นนู่น
ชุบเลย
สุดท้ายให้สาวดึงอ่ะเออเดี๋ยวเพิ่งชาร์จเดี๋ยวเพิ่งชาร์จรอข้างบนรอข้างบน
สวยเธอสวย
อืมสวยด้วยสวยด้วย
โอ้ยสวยเธอด้วย
มีเฟซป่ะมีเฟซป่ะ ฮัลโหลเธอมีเฟซป่ะ
เอาเฟซแล้วเฟซสั่นแล้ว
ฮัลโหลเธอ ได้ยินไหม
เออเล่นเอ็มพันร้อยอย่างชอบเลยว่ะ
อยู่ไหนวะเขายิงอะไรกันอ๋อเจอละเจอตัวละ
นั่นนั่นอยู่หลังคอนเทนเนอร์
อุ้ยโหดเกิน โอ้ทำไมเธอเก่งจังอ่ะเธอเธอโคตรโหดเลยอ่ะ
เธอไม่นี่
อืม
ฮัลโหลเธอ
มึงก็เรียกเขาเกิน
มีเฟซป่ะ
อื้อหือ
มึงจะขอเฟซกันซะแล้ว
Two thousand years later.
โอ้อะไรวะเย็นบ้านสามคนมาเฮีย
ตายครับ
โอ้ย
ตายครับ
เธอเธอใจเย็นเธอใจเย็นเธอ เอาเธอตายแล้วด้วยว่ะ
เธออยู่ไหนวะ
เอาคือเห็นไอ้เหี้ยโอ้ ไอ้สัตว์
กูหนีก่อนแป๊บนึง ขอตั้งหลักก่อน
ใจเย็นเธอ
ไอคิวเราต้องตายด้วยกัน
ใจเย็นเธอ
ไอคิวเราต้องตายด้วยกัน
ไปตายด้วยกันเด้อ เดี๋ยวจบให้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 
เออ เราหนีคุกมาเราก็ต้องตาย
อุ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเปิดมุกก่อนเดี๋ยวเปิดมุก
เฮ้ยอย่างชอบเลยว่ะปืนไกลเลยซองควงเนี่ย
เดี๋ยวเปิดมุกก่อน
มันมีไอ้วอลปะขอไอ้วอลหน่อยเฮ้ยขอกอก็ได้
เธอยังอยู่ไหมไหนวะเออคนนี้เธอยังอยู่ไหม
นี่ไงกูเจอมาละไอ้สัตว์กูจะ โอ้โหไอ้เหี้ยมาเป็นกองเลยไอ้สัตว์โอ้โห
เฮ้ยอย่าเพิ่งดินั่นไง
หมายถึงพูดในดีสไอคิว ถ้าเสียงไม่เข้าไม่ต้องไม่ต้องมาบอกอะ
เดี๋ยวโคบพวกคุณเองคุณไปชาร์จกันเลยครับเดี๋ยวผมโคบให้
ไอจีไอจามไอคนนี้ยังโสดอยู่นะจ๊ะ
เดี๋ยวจำคนอื่นมาอีกแล้ว
เอามาจากเปียก ไอเปียกอะ ตอนนี้นั่งเปิดทวิตเตอร์ดูอยู่
เกินไป
โอ้จะโชว์สเต็ปสักหน่อยสเต็ปไอวอลโคตรโหด
อยากอยากเห็นอะอยากเห็นวะอยากเห็นวะ โอ้ยไหนหมดเนี่ย
เธอเธอใจเย็นเธอ ใจเย็นเธอเธออย่าเพิ่งยิง
กูเจ็บว่ะ แต่ครับ ปั๊มยาก่อน
เธอถอยเธอเธอถอยเธอ
ชาร์จได้ชาร์จได้ชาร์จได้เหลือสองคนชาร์จได้
อุ้ยเจ็บใช่ไหมไอ้เหี้ยลองลอง
เออเดี๋ยวละ
นั่นไงกูเจอละ ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ตายแล้วตายแล้ว
สวยสวยสวย โอ้โห
ใช่ครับ
ผมยังไม่ยิงสักตัวเลย โอ้โหยังไม่ยิงสักตัวเลย โอเคครับก็
โอเคโอเค
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง เอ่อ HiwTxn แล้วก็ช่องduchannel กันด้วยนะครับ อันนี้duchannel เขาอัดอยู่ปะเนี่ย
ไม่อ่านไม่อ่านไม่อ่าน
ไม่อัดโอเคก็ไปกดไลค์กด
อ่านไม่ได้อ่านไม่ได้
subscribe ช่องduchannel ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ โอเค บ๊ายบาย